สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทาง หุ้นจีน VIP เช้าบ่ายวันที่ 27 มิถุนายน 2568 นะคะ FC ค่ะ วันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 26 ก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 26 นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ 2 และ 1 มา 0 5 8 3 3 นะคะทุกคนคะ หลุดนะคะมาเข้า เลขเด่นประจำวัน 5 เนาะทุกคนรอบบ่ายให้ 7 และ 6 มา 5 7 3 6 5 2 เด้งมา 2 เด้งเลยนะคะ ทุกคนตัวเด่นเข้า 7 3 3 7 6 5 5 6 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเนาะทุกคน 6 5 5 6 นะคะ นึกว่าจะหลุดแล้วทุกคนเด้งมาให้เลยนะคะ ทุกคนจีนวีจีนปกตุยนะคะ ทุกคนคะนี่แหละค่ะพี่น้องเราไม่สามารถทราบได้จริง ๆ นะคะ ทุกคนว่า วันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดวันไหนจะตุยเนาะทุกคน ใจก็เป็นได้แค่แนวทางแบบเป็นแค่ผู้คำนวณแนวทางใจก็ไม่สามารถทราบเหมือนกันว่า ตัวไหนจะมาตัวไหนจะไม่มาใจไม่สามารถการันตีให้ทุกคนได้เลยนะคะ สำหรับวันที่ 27 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้เด่นรอบเช้าใจได้อยู่ที่ 8 และ 7 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะสีขา 8 5 5 8 8 4 4 8 8 6 6 8 8 1 1 8 8 3 3 8 8 0 0 8 7 8 8 7 7 5 5 7 7 4 4 7 7 1 1 7 7 6 6 7 7 3 3 7 เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่ 5 และ 4 ค่ะ4ขา 5 8 8 5 5 7 7 5 5 6 6 5 5 6 6 5 เมื่อวานนี้มาแล้วนะคะ ทุกคนไม่ชอบทุกคนตัดออกนะคะ 5 1 1 5มันเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันทุกคน 5 3 3 5 54 45 4ค่ะ 48 84 47 74 46 64 41 14 43 34 40 04ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะทุกท่านค่ะ 87 54 85 58 84 48 78 87 75 57 74 47 5กับ 4 58 85 57 75 54 45 48 84 47 74 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่ 6 กับ 1 เบิ้ลประจำวันคือ 66 และ 11 เลข 6 กับเลข 1 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นประจำวัน 6 และ 1 เป็น 8668 8118 7 7667 7117 5 กับ 4 และ 6 กับ 1 เป็น 5665 5115 4 ค่ะ 4664 4114 นะคะ ประมาณนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ถ้าสมมติว่าท่านชอบเนาะทุกคน สถิติมีเข้ามีหลุดไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวัน ใจขอให้ FC ทุกๆท่านมีสติในการรับชม ก่อนที่จะตัดสินใจก็ดูดีๆ ทุกคนค่ะอย่าตามเยอะทุกคน พอมีไผรวยย้อนเล่น ย้อนตามนะคะ ทุกคนค่ะขอโทษขออภัยพูด ไปหน่อยนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะ VIP วันที่ 27 มิถุนายน 2568 ขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนทุกคน สวัสดีค่ะ